รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรักกับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน คลองธรรม
หนังตะลุงอะนะ ในอดีตอะมันมี คุณค่าทางสังคม ปัจจุบันมันก็ค่อยลดบทบาทลงมาอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะหนังตะลุง มันเริ่ม เสื่อมความนิยม ผมทำโครงการ เรียนรู้ เวสสันดรชาดก ด้วยหนังตะลุงถวายเป็นพุทธบูชาจะเป็นเครื่องมือที่ว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับ หนังรุ่นใหม่อะนะ
หนังตะลุง มรดกด้านศิลปะการแสดง มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย เรียกว่า ฉายานาฏกะ ปรากฏหลักฐานว่า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระยาพัทลุงได้นำหนังจากเมืองพัทลุงเข้ามาละเล่นในเมืองบางกอก หรือปัจจุบันกรุงเทพมหานคร จึงมีการขนานนามว่าหนังพัทลุงในภายหลังได้มีการพูดต่อจนทำให้เกิดการฟังผิดเพี้ยน ออกเสียงเป็นหนังตะลุงนั่นเอง หนังตะลุงเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่สำคัญของภาคใต้ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง นอกจากจะให้ความบันเทิงแล้ว ยังได้สอดแทรกการศึกษา คติธรรม จริยธรรม จากเหตุการณ์ข่าวสารการเมือง ยังมีการแต่งเรื่อง ผูกคำกลอน คิดบทสนทนาสดๆอยู่ตลอดเวลา โดยนายหนังจะแสดงความสามารถที่ถือเป็นอัจฉริยะส่วนตัวของนายหนัง บวกกับการฝึกฝนจนมีความชำนาญ จึงสามารถแสดงหนังตะลุงให้ประทับใจผู้ชมได้
ยุคเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว สมัยที่ผมเด็กๆนะครับ ก็ สิ่งที่ให้ความบันเทิงก็มีหนังตะลุงกับโนรานะครับ เด็กๆของเราก็เล่นการละเล่นพื้นบ้านทั้งหมด เล่นเป่ากบเล่นหมากขุมก็เล่นของบ้านบ้านหมดเลย ความสุขของเราก็คือถ้าได้ดูหนังตะลุง หรือว่าโนราที่มาแสดง ในหมู่บ้านหรือที่วัดนะครับตรงนั้นมันคือความสุขพอเราได้สัมผัสตัวนั้น เราก็อยากจะเป็นในหนังตะลุงอยากจะเป็นโนราอยากอะไรทั้งหมดนะครับ
ไอ้เดียว พี่ยอดทองจะไปห้าเชียร์กล้วย มันขึ้นไปนอนต่างเดนเสร็จแล้วพี่ยอดทองนี่จะเอาวิทยุเนี่ยไปเปิดเพลง
กลับมาถึงเราก็วาดรูปหนัง เราจะ จำเรื่องที่ว่าเราไปดูหนังตะลุงก็เล่นที่ที่วัดนะครับหนังหนังในอดีตนะครับ แล้วเราก็มาทำเป็นเรื่องหนังเล่นตามภาษาเด็กนะครับ เสร็จแล้วพอหลายๆคนมาแล้วเราก็จำลอง เราจำลองกันนะคำว่าจำลองก็คือผมมาเป็นในหนัง เพื่อนอีกคนนึงเป็นคนตีโมงอีกคนนึงเป็นตีชิง สมมติว่าคนตีชิงหนังที่เขาเล่นชื่อลุงแดงใช่ไหม ไอ้ไอ้เราที่จำลองเนี่ยเราก็ชื่อลุงแดงเหมือนกัน พ่อเป็นโนรา อาเป็นหนังตะลุงนะครับ เราเกิดมาถึงก็ เห็นโนราอยู่แล้วแล้วพ่อสอน รุ่นพี่นะครับ ตอนเราเด็กๆเราก็ไปนั่งอยู่ในตักพ่อมั่งนั่งอยู่ที่ในโรงโนรามั่ง นั่งอยู่บนโรงหนังตะลุงบ้างแล้วมันได้สัมผัสมันได้ซึมซับ นะครับรับรู้ เรื่องราวต่างๆมาตลอดแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจว่าเออ เรา คนทั่วไป เขารำโนราไม่ได้เขาเล่นหนังตะลุงไม่ได้เขามาดูเราเราได้ตังค์ จากพวกนี้นะครับ และเราก็ฝึกเล่นหนังตะลุงขึ้นมา แล้วเวลาพ่อรำโนรานี่อาอานี่จะมาช่วยเป็นลูกคู่ให้พ่อมาตีเครื่องตีทับกลองหงชิงนะครับ แกก็ได้เห็นว่าเออไอ้บ่าวนี้เสียงดีร้านนั้นจะมา เสียงดีแกว่าเอาเรื่องหนังมาให้ผมลองไปหัดพูดแล้วแกก็เทรนแกก็เอาเรื่องหนังที่แกเขียนใช่ไหมให้เราเล่น แต่ว่าเล่นเป็นเรื่องธรรมะธรรมโม ในขณะที่ว่าหนังผู้ใหญ่เขาก็เล่นเรื่องสนุกขบขันอยู่ อาบอกว่าเออ ถ้ามึงอยากจะเป็นหนังดีอะนะ มึงต้องไปเป็นลูกศิษย์หนังนครินทร์ชาทอง ตอนนั้นหนังนครินทร์ชาทองนี่เป็นหนังตะลุงที่ดังที่สุดของจังหวัดสงขลา ยังไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วแกก็พาผมไปฝากหนังนครินทร์ชาทอง แกว่าเป็นหนังวิชาการหนังนครินทร์ชาทองนี่เป็นหนังครูเขามีความรู้อาอาอานี่จบแค่ป สี่ไม่รู้จะถ่ายทอดอะไรให้ให้หลานนะนะ ผมก็ไปอยู่กับหนังนครินทร์
พระองค์ ผู้ประเสริฐปรีชาปัญญาทรงหาพระองค์มาปกป้อง ครองกายา
ตอนที่ผมไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์นครินทร์นะครับ เขาจะมี เสียงไทย เขาก็มีเนี่ย เป็นเหมือนกับสลากอะไรแบบนี้นะ อาจารย์ตั้งมาแล้วก็เราก็หยิบปั๊บ พอเราหยิบปั๊บเนี่ยอาจารย์ว่า ขอให้ เธอเป็นครูสอน ศิลปิน รุ่นต่อต่อไปนะนั่นแหละ เขาเขียนไว้แบบนั้นแหละ ไอ้ตรงนั้นว่าโอ้ดีนะอาจารย์ว่าฝากฝากรอไว้แล้วนะครับนั่นแหละ ในที่สุดผมก็สอนสอนเด็กมาตลอดเลยสอนสอนเด็กมาตั้งหลายโรงเรียนหลายอำเภอ ก็เริ่มมาตั้งแต่นั่นแหละนะครับตั้งแต่หลายๆปีมานะครับก็หลายรุ่นเป็นครูอาสาสมัครไปจากจากตัวนี้นะครับที่ว่าเราจุดประกายตัวนี้ขึ้นมาเราก็เลยมีเครือข่ายที่ว่าสามารถที่จะ เป็นศูนย์เรียนรู้ครูนครินทร์เป็นศูนย์เรียนรู้ บ้านหนังชิ่นเนี่ยจะไปเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้แต่ละศูนย์อยู่ หนังตะลุงอะนะ ในอดีตมันมี คุณค่าทางสังคม วัฒนธรรม นะครับวิถีชีวิตต่างๆมันจะอยู่ในโรงหนังตะลุงทั้งหมด ปัจจุบันมันก็ค่อยลดบทบาทลงมาอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะหนังตะลุง มันเริ่ม เสื่อมความนิยมก็ มันจะชี้นำสังคมได้ไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าศาสนาเริ่มลดถอยลง ศิลปินมันไม่เป็นไม่มีปัญหาหรอกมันลดถอยลงไปมันก็ไม่กระทบอะไรเท่าไหร่แต่พอถ้าศาสนามันเริ่มเสื่อมเริ่มลดถอยคนเริ่ม ขาดความศรัทธา มันก็ยากนะมันเป็นโรคจิตหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ มันชอบเอา จุดอ่อนของศาสนาจุดบอดของศาสนาเราอะนะพระ คือเป็นตัวที่ว่า เปลี่ยนแปลงศาสนานะชอบเอาจุดอ่อนของพระนะ ไม่รู้พระจริงพระปลอม เอามาตลก พอมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพระทำไม่ดีไม่ร้ายขึ้นมามันก็เอามาตลกเป็นเรื่องสนุกสนาน ในขณะที่ว่าศาสนิกอื่นศาสนาอื่นเขาไม่ทำอะไรแบบนี้ เขาไม่เอาศาสนาเข้ามาแตะเลยเออต่อไปเราต้องต้องมา เล่นเรื่องศาสนาส่งเสริมพระพุทธศาสนาเรามาทนุบำรุงศาสนากันดีกว่า ถึงยังไง เราเล่นหนังตะลุงอย่างไร คนมันดูน้อยแล้ว ต้องตลกอย่างเดียวตลกตลกตลกอย่างเดียว พอตลกปั๊บมันก็สาระมันหมด มันก็ไม่ได้อะไรเลยสังคมไม่ได้อะไรเลยได้แค่แต่ว่าผ่อนคลาย เราก็เริ่มมาทำเรื่องหนังตะลุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาตอนเมื่อปีสี่สาม ยุคนั้นนะครับก็มีโครงการ พระมหาชนกกับชีวิตจริงของฉัน ก็อยู่ในช่วงที่ว่าหลังจากที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกขึ้นมา ผมโชคดีนะ เขาให้ไปด้วย ภาคใต้เรามาเล่นตอนเพียรกล้าก็คือตอนที่ว่ายน้ำข้ามทะเลแล้วก็ใช้ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละภาค เราก็มาคุยกับศิลปินแห่งชาติก็คือหนังชินธรรมโคตรมาเขียนบทเขียนอะไรกัน มาเล่นสมรมกันเราก็ให้ชื่อว่าทักษิณสมรม
พวกเราทำตามพระมหาชนก สร้างใหญ่ยกคนส่งลงเรือใหญ่
ทะเลเรียบก็เริ่มปั่นป่วนไปด้วย ลมคลื่นทำให้เกิดเสียงกัมปนาทหวิดวิวไปทั่วท้องทะเลบ้าง
เราเล่นเริ่มเริ่มด้วยหนังตะลุงคนว่าเป็นทีมพระมหาชนกเนี่ยจะไปค้าลงเรือสำเภา นะครับแล้วก็ลงเรือพอลงเรือปั๊บเราเล่นเป็นหนังตะลุง ตัดรูปหนังตะลุงมี เล่นเป็นบทหนังตะลุงตอนนี้คือ จุดแรกนะครับเมื่อปีสี่สาม แล้วก็ทำเป็นหนังตะลุงขึ้นมา มันมันแทรกได้ทั้งหมดเนี่ยก็ไอ้คุณค่าของหนังตะลุงมันสอดแทรกได้หมดทั้งด้านการเมืองด้านศาสนาด้านวัฒนธรรมด้านการศึกษา เราก็สอนได้หมดเลย อย่างเนี้ยเราจะสอนเด็กเล่นหนังตะลุงอ่ากอไก่ใช่ไหม ถ้าเราท่องกอไก่ธรรมดากอเอ๋ยกอไก่เราก็มาฝึกเด็กให้ท่องเป็นกลอนสี กอเอ๋ยกอไก่และกอไก่ในลาวกอขวดของเราและกอควายข้าวนา มันก็สนุกไปอีกแบบนึง เรื่องเวสสันดรนี่ก็คือ ผมทำโครงการ เรียนรู้ เวสสันดรชาดก ด้วยหนังตะลุงถวายเป็นพุทธบูชา พอกรมอนุมัติโครงการเวสสันดรชาดกให้ผม ผมก็เริ่ม โพสต์ลงคลิปไอ้ทาง เฟซบุ๊กนะ สองวันเต็มหมด สองวันมีคนสมัครวัดเต็มเลย ปิดรับสมัครในวันที่สาม
อามิตาดาดาดา เคยทำนองอามิตาดาของปีชั่ว ก็พวกผู้หญิงในหมู่บ้านนะ เขาพากันรังแกหาว่าน้องนี้ขยันตักน้ำอาบให้พี่ชู เขาอิจฉาพี่ชูค่ะ ได้ข่าวว่าพระเวสสันดรเนี่ยพระองค์จะบริจาคทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ช้างปัจจัยนาเคน ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองนะพระองค์ก็บริจาคมาแล้ว อ่าถ้าปนันดีถ้าปนันดี เออ เราจะไปเอามาเป็นคนรับใช้นั่นน่ะสินะไปเอามาเป็นคนรับใช้
อย่างน้อยก็เด็กๆคนคนผู้ชมจะรู้เรื่องเวสสันดร ลึกซึ้งแค่ไหนไม่ไม่ทราบแต่ว่านายหนังตะลุงรุ่นใหม่ที่เข้าโครงการนี้เขาจะเรียนรู้เรื่องราวของเวสสันดรได้หมด
แล้วตาทู โชคดีและมีเมียเศร้ารุ่นคลาวลูกมาพันพุก เป็นปม พรหมลิขิต เจ้าแสนดีกว่ายิ่งใดในชีวิตวันนี้พิษสังเกต
ผมบอกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาบางที่เราอย่าอย่าคิดว่าเราเล่นหนังเพื่อที่เราจะเอา ขันหมาก หรือว่าเอาชื่อเสียงอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าเราไม่ให้อะไรกับสังคม สังคมมันก็ไม่ให้อะไรเรา นะครับ ว่าถ้าเราให้อะไรคืนกลับสู่สังคมในรูปแบบต่างๆได้ก็ทำเช่นนี้เราเอาหนังตะลุงไปเล่นเรื่องปราบไอ้รณรงค์ ยาเสพติด หลายๆเรื่องนะเราก็เราก็ทำมาหมดทำทั้งหมดเด็กๆมันจะได้เรียนรู้พอเรามาเรียนเข้าโครงการของปปช.เราก็มาเรียนรู้เรื่อง กฎหมายของปปช.วิทยากรจากปปช.ก็มาให้ความรู้พวกเราเราจะเป็นกลุ่มหมาเฝ้าบ้านเป็นกลุ่มสตรองอะไรแบบนี้ ไอ้พวกศิลปินเรามันก็ มันก็มีหลายๆบทบาทหน้าที่ขึ้นมา ที่ว่าช่วยเหลือสังคม ในความเป็นศิลปินความเป็นหนังตะลุงความเป็นโนรา
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ พระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร และพระราชทานโล่รางวัล ในวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอาจารย์ประเสริฐได้รับถ้วยพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร ประเภทส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมมรดกไทยทางพระพุทธศาสนา พิธีพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร นอกจากจะเป็นการยกย่องผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจรรโลงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ในสังคมไทยอย่างเข้มแข็ง ซึ่งผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเหล่านี้ ยังคงเป็นพลังสำคัญ เป็นแบบอย่างที่ดีในการอุทิศตนทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติ ร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถาวรสืบไป
เป็นรางวัลที่ผมฝัน ว่าอยากจะได้ มันอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมอะเนี่ย ของกรมศาสนาแต่ว่ารางวัลนี้มันรับจากพระเทพ ก็ลอง เพราะว่าผลงานเราเราไม่ได้เป็นพิธีกรทางศาสนาเราไม่ได้ทำอะไรทางศาสนาแต่เราเอาเรื่องราวของพระพุทธศาสนานี้มาเผยแพร่ ก็ลองเขียนไป นะครับก็ปรากฏว่าได้ไปรับรางวัลจากพระเทพจังหวัดสงขลาได้สองคน มันเป็นความภาคภูมิใจนะ พอได้รางวัลนี้มาปั๊บเรานี่ในตัวเราเรื่องภาคภูมิใจอยู่แล้วพอประกาศผลปั๊บเราก็ภาคภูมิใจอยู่แล้ว พอเห็นคนที่ว่าได้รุ่นเดียวกับเราเนี่ย เป็นเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเราก็ภาคภูมิใจขึ้น ผมทำกิจกรรมตัวนี้อยู่ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังไว้แล้วว่า มันจะมีร่องรอยนะ บทหนังตะลุง บทโนรา บทเพลงเรือผมจะบันทึกไว้หมดเลย จะมีเป็นเล่มเลยนะครับหนังตะลุงก็ทำเป็นเล่ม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 แล้วก็แจก เรื่องประวัติพุทธประวัติก็ทำก็แจกให้เด็กได้เล่น ทุกเรื่อง ถ้าถามว่าเรื่องที่เด็กๆชอบที่สุดก็คือเรื่องหนูน้อยหมวกแดง
เอาหนูจะไปไหนหรอวะ บอกฉันได้ไหมไม่ต้องกลัวนะ ฉันเป็นคนดี หนูจะไปบ้านคุณยายไอ้ยาต่อไปน้องอย่าต่อไปอย่าต่อมา นี่คือคำเตือนนะน้อง ถ้าน้องไม่เกี่ยวกันเลวกัน
หลังจากที่เราได้ไปสัมผัสกับเด็กนะ นักเรียน เด็กชอบนะ แต่ว่าเราก็ทำเราเราต้องมีเทคนิค นะครับ เทคนิคก็คือผมก็ใช้เทคนิคของหุ่น กับเทคนิคของการทำหนังสือเด็ก นั่นแหละเหมือนกับที่ว่าผมทำเรื่องหนูน้อยหมวกแดงไงก็ทำเรื่องหนูน้อยหมวกแดงตัวรูปหนังตะลุงแล้วก็ทำเป็นสีสันสวยงามหมาป่าก็สีสันสวยงามคือเด็กๆเริ่มจากเด็กอนุบาลก่อนให้มันได้สัมผัส คนบางบางส่วนเนี่ยเขาเห็นแผงหนังตั้งอยู่แบบนี้เขาไม่ไม่กล้าต้อง เขากลัวความขลังของมันแต่เราทำอย่าให้รูปหนังตะลุง ให้เด็กมันชอบก่อนแล้วก็กลอนที่เราใช้ก็ แบบง่ายๆหมดเลย หนูน้อยนำพาตะกร้าอาหารออกจากบ้านอะไรแบบนี้ ใช้หมาก็หมาไม่ต้องไปสุนัขแล้วให้เด็กมันแปลตัวตรงๆไปเลย
ตอนนี้คุณย่ากำลังป่วยอยู่ให้ลูกรีบไปรีบกลับอย่าเลวไหลไปไหนล่ะพวกในป่าจะมีอันตราย เหลียวรุ่นว่าอย่าไว้ใจ คนแปลกหน้า หากเข้ามาต้องระวัง ฟังแม่สอน จะถูกจับถูกล็อกบอกไว้ก่อน ต้องเดือดร้อนถ้าเชื่อคนจะจนใจ ไม่ไปแล้วนะลูก
เวลาเด็กมาที่ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเขามาดูเนี่ย ผมให้มันเล่นหนังตะลุงหมดเลยทุกคนเลยมันไม่ลงขึ้นไปแล้วมันไม่ยอมลงกันมันจะเล่นมันชอบเล่นหนังตะลุงมันลักษณะมันก็คล้ายหุ่นมันสนุก บางทีมันติดละครมันติดหนังการ์ตูนมันก็เอาหนังการ์ตูนมาเล่นเป็นเชิดเป็นหนังตะลุงเนี่ยทั้งทั้งที่ตัวมันเป็นไอ้เท่งเนี่ยมันเป็นโดเรมอน อะไรแบบเนี้ย ให้เด็กคิดว่ามันเป็นของเล่น
ลิงแล้วมาจับมือเสือ เสือแล้วมาจับมือลิงจับกันไม่เบื่อลิงจับมือเสือเสือจับมือลิงเออลิงแล้วมาเก่งไก่เสือ เสือแล้วมาเก่งไก่ลิงเก่งกันไม่เบื่อลิงเก่งไก่เสือ เร็วหัวหน่อยอ่ะ เห็นหน้า วันวัวก็วัว วัวอ๋ออ๋อ ไอ้หนูน้อย มึงมึงโยบมึงโยยเพื่อนว่าปันนี่เลยจ้ะ แล้วซ่อนว่าต้องเชื่อฟัง คำพ่อแม่คนเฒ่าแก่คุณครูผู้สั่งสอน เป็นเด็กดีไม่เกเรอย่าให้งอน เชื่อคำสอนของผู้ใหญ่ จะได้ดี เรานักเรียนควรมันเปลี่ยน เรียนหนังสืออย่าดึงดื้อคิดกดหมดลาสิ จะพูดจากับใครเอาพูดให้ดีอ่อนหนูจะมีคนรักใครไปเส้นนาน
แล้วคนที่ว่าเขาจะมาต่อยอดพัฒนาที่ว่าเขาชอบหนังตะลุงจริงๆมันในร้อยคนน่ะมันหาคนไม่ได้หรอก ร้อยคน สองร้อยคนได้คน ที่มาฝึกเล่นหนังตะลุงจริงๆจนเป็นหนังตะลุงอาชีพ มันมันมันก็มีณบัดนี้นะ ผมว่า เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขามา ชอบเล่นหนังตะลุงนะ ชอบเล่นหนังตะลุงชอบโนรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่จุดที่น่าสังเกตนะ เราฝึกหนังตะลุงอยู่ดีๆเนี่ย มันไปฝึกโนราด้วยมันเป็นทั้งหนังทั้งโนรานะตอนนี้คนที่ว่าเล่นสองหิ้งอะนะเล่นหนังตะลุงได้เล่นโนราได้เยอะมากเลย นี่ก็พยายามสร้างแรงบันดาลใจหนึ่งตัวตัวของเราเขาก็เห็นแล้วว่าเรา เรากวาดมาหมดแล้ว นะแล้วก็พยายามทุกคน หนังตะลุงทุกคนโนราทุกคน เราก็พยายาม ให้เขาทำผลงานเขาเก็บผลงานมาเพื่อเขาจะได้ก้าวขึ้นต่อไป การที่ว่าเราทำงานอยู่เนี้ยทุ่มเทอยู่เนี้ยนะมันก็มีคำถามเคยถามว่า แล้วมึงกินอะไร <laughs> เขาจะคิดแบบนั้นนะ จริงๆแล้วเราก็มีกินอยู่แล้วนะครับมีเงินเดือนอยู่แล้วมีสวนยางอยู่แล้วนะครับมี พออยู่พอกินแล้วแหละ ถ้าว่าเราไม่พออยู่พอกินเราก็มาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับพอเรามาทำตรงนี้เราก็มีความสุข ความสุขที่ว่าเราอยากจะทำ นะครับความสุขที่อยากจะทำความสุขที่เราอยากจะถ่ายทอด เพราะว่าอาจารย์ก็ใส่ ฉลากไว้ในมือแล้ว ว่าให้ไปไปถ่ายทอดให้ผู้อื่น เราทำตอบแทนคุณอาจารย์ได้แค่นั้นเราก็ดีแล้วเพราะอาจารย์หวังว่าให้เราไปถ่ายทอดต่อเราก็ทำมาตลอด แล้วมันมีความสุขนะการที่เราทำไปถึงปั๊บ ไปถึงเดินอยู่ในตลาดห้าวัดดีครู นั่นแหละเด็กเลยเลยว่าจำไม่ได้แล้วสอนไปหลายทีใช่ไหม จนว่าเราเห็นเด็กหลายๆคนที่ว่า เราสอนปองปีนะใช้ความรู้จากที่ว่าเราวิชาที่เราให้ไปเนี่ย เขาไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับก็เราก็ดีใจว่าเออไอ้ตัวนี้เป็นครูสอนโนราอยู่ที่นี่ไอ้ตัวนี้เป็นครูสอนดนตรีไทยอยู่ที่นี่ไอ้ตัวนี้เป็นจ่าปี่อยู่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาไอ้ตัวนี้เป็นจ่าปี่อยู่สำนักงานสตูลอะไรแบบนี้ ดีใจนะเห็นเห็นลูกลูกศิษย์มันเจริญก้าวหน้าขึ้นมา ก็ถ้าว่ามาพูดถึงเรื่องราวราวของศิลปินนะครับศิลปินของเราก็เขาก็มีเขาเรียกว่ามุมมอง จุดที่สะท้อนหรือว่าถ่ายทอด โดยใช้ความรู้ความสามารถในศิลปะแขนงที่ตัวเอง ถนัดนะครับหนังตะลุงก็ก็ใช้เรื่องของหนังตะลุงโนราก็ใช้เรื่องใช้ศิลปะการแสดงของโนรา เพลงลูกทุ่ง ก็ใช้ได้นะครับเพลงลูกกรุงเพลงสตริงก็ใช้ได้หมดนะครับ ในในด้านการ สืบทอดพระพุทธศาสนา จิตรกรจิตรกรรมต่างๆเขาก็สามารถถ่ายทอดออกผ่านทางงานศิลปะได้หมดนะครับ ก็ฝากให้กับพวกบรรดาศิลปินนะครับ ครูอาจารย์ทุกคนนะครับก็พยายาม ใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยถ่ายทอด มุมมองให้คิด ทางด้านพระพุทธศาสนาเพื่อให้คนอื่นก็ได้รับรู้รับทราบ ได้เข้าถึงด้วยครับ การเผยแพร่พระพุทธศาสนาหรือว่าการเข้าถึงพระพุทธศาสนานะครับ บางครั้งนะ เราอย่าไปติดอยู่กับว่าเราจะต้องเป็นพระ บางครั้งเราอย่าไปติดกับว่าเราต้องไปปฏิบัติธรรมในวัดนะครับ เราทำใจเราให้เป็นกุศล ผมว่านะ ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการ ครองตนนะครับ ผมว่ามันทำให้พวกเรานี่อยู่อย่างสันติสุขนะครับ เราก็เป็นชาวพุทธที่เรามีธรรมะอยู่ในใจนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาแนวคิดเราเนี่ยก็เผยแพร่ให้กับ คนรอบข้างได้นะครับมันก็จะอยู่กันอย่างเป็นสุขนะครับ